ม่านบังใจตอนที่ห้า มนทิราโทรบอกทัพว่าตนเป็นไข้ ทัพเป็นห่วงรีบหายาแก้ไข้ไปให้ ระหว่างนั้นเธอก็เอาที่เป่าผมกดเบอร์ร้อนที่สุด เป่าใส่ผ้าขนหนู แล้วเอาแนบที่หน้าผาก ซอกคอ แล้วเอาลิปสีซีดทาปาก แต่งหน้าให้ดูซีดเซียว ทัพมาเห็นเธอหน้าซีดเซียวและไข้สูงจึงประคองพาไปนอนแล้วจะเอายาให้ทาน มนทิรามารยาทำเป็นหนาว พอเดินไปถึงเตียงก็ทำท่าเซจะล้ม เหนี่ยวทับไว้เต็มแรงจนกระดุมขาด แล้วทำเป็นตกใจ แต่มือลูบไล้แผ่นอกทับยั่วยวนหมายจับให้อยู่หมัด แต่ไม่สำเร็จ เฟื่องระดาออกจากห้องพักสร้อยทองเดินมาที่ห้องลูกแก้ว เพื่อมานอนเล่านิทานกัน เห็นทัพออกจากห้องมนทิราในสภาพกระดุมเสื้อขาด ก็ชะงักมองไปที่ห้องมนทิราแล้วรีบเปิดประตูห้องลูกแก้วเข้าไป เฟื่องระดาไม่ทันเล่านิทาน ทัพก็เคาะประตูเข้าไปทำทีถามลูกแก้วว่ายังไม่นอนเหรอ ลูกแก้วบอกว่ายัง ทำไมคุณพ่อยังไม่นอน ที่แท้ทัพกลัวเฟื่องระดาจะเข้าใจผิด จึงเข้าไปทำทีเล่าว่าน้ำมนต์ไม่สบาย พ่อเลยเอายามาให้ น้ำมนต์มึนหัวมาก จะล้มแต่โชคดีดึงเสื้อพ่อไว้ก่อน เลยไม่ล้ม แต่ก็ทำให้กระดุมขาด แล้วชี้ให้ดู ลูกแก้วจะไปดูน้ำมนต์ ทัพตัดบทว่าน้ำมนต์คงหลับแล้ว พรุ่งนี้ค่อยไปดูกันแล้วกัน แล้วขอไปนอนเลยพอทับออกไปลูกแก้วทำหน้าสงสัยบอกเฟื่องระดาว่าแปลกจังคุณพ่อไม่เคยพูดเยอะแบบนี้ แต่ทำไมวันนี้คุณพ่อดูพูดเยอะจัง เฟื่องระดาบอกว่าคุณพ่อคงเป็นห่วงน้ำมนต์มั้ง แล้วพาลูกแก้วไปขึ้นเตียงห่มผ้าให้เตรียมเล่านิทานให้ฟัง ทับกลับถึงห้องนอนแล้วก็แปลกใจตนเองว่าทำไมเราต้องกลัวเด็กคนนั้นเข้าใจผิดด้วย คิดแล้วบอกตนเองว่าใช่แล้วถ้าเฟื่องระดาเข้าใจผิดคุณมนก็จะเสียหายได้ทับคิดเหมือนไม่รู้ตัวว่าแก้ต่างให้ตนเองแล้วไปนั่งทำงานต่ออย่างสบายใจ เวลาเดียวกันไทยกินอาหารที่สร้อยสนทำให้อย่างอร่อยอิ่มท้องอิ่มใจ ชมว่าฝีมือทำอาหารของเธออร่อยจริงๆ ตนเห็นจะต้องมาฝากท้องบ่อยๆเสียแล้ว มาจริงๆฉันก็ดีใจมากเลยค่ะ พูดแล้วรู้สึกตัวว่าเผลอเผยความในใจเลยรีบแก้ ถ้าคุณไทยติดใจรสมือฉันก็เป็นการการันตีได้ว่าฉันคงไม่โดนไล่ออกใช่ไหมคะ ผมไม่ใช่พี่ทัพนะครับ คนมีสิทธิ์ตัดสินใจทุกอย่างคือพี่ทัพครับสร้อยสนหัวเราะแก้เกี้ยบอกว่าตนประจบผิดคนเสียแล้ว พูดแล้วต่างคนต่างคำ ไทยบอกว่าเดี๋ยวตนไปส่ง สร้อยสนบอกไม่ต้อง เพราะส่งมาทั้งวันแล้ว รอบเช้าผมมาส่งเพื่อขอบคุณที่ ที่คุณอุตส่าห์เสียเวลาพักผ่อนมาช่วยงานของโรงแรม ส่วนรอบนี้ผมไปส่งเพื่อขอบคุณที่คุณทำอาหารอร่อยให้ผมทาน อย่าปฏิเสธเลยครับ ไม่อย่างนั้นวันหลังผมไม่กล้ามารบกวนอีก ตกลงค่ะ ไทยยิ้มเดินนำไปแต่เดินจนเลยลานจอดรถ สร้อยสนถามว่าจะไปไหน หมวดเดินเลยลานจอดรถแล้ว รถผมจอดอยู่นั่นครับ ไทยชี้ไปที่รถมอเตอร์ไซค์ อ๋อ ผมลืมบอกไปว่าผมเอารถมอเตอร์ไซค์มา คุณสนนั่งได้หรือเปล่าครับ ทำไมจะไม่ได้ล่ะคะ ไทยหัวเราะบอกว่ามันไม่มีแอร์ แอร์ธรรมชาตินี่แหละค่ะ เย็นกว่าแอร์ในรถตั้งเยอะ แล้วที่ชอบที่สุดก็คือไม่ต้องกลัวรถติดด้วย เร็วกว่ารถเก๋งอีกนะคะ ฉันเองยังใช้บริการวินมอเตอร์ไซค์บ่อยๆเลยค่ะ ฟังสร้อยสนแล้วไทยนึกถึงสิริโสภาที่เห็นเขาเอารถมอเตอร์ไซค์มารับกลับจากกินข้าวกับเพื่อนแล้วไม่ยอมไปด้วย แต่กลับขอติดรถเก๋งเพื่อนไป พอไทยถามว่ามันอะไรกัน ก็พูดเคืองๆว่าสิต้องเป็นฝ่ายถามคุณมากกว่า คิดได้ยังไงถึงเอารถมอเตอร์ไซค์มารับสิ นี่ถ้าเพื่อนๆสิเห็นสิจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ไทยคิดเพลินจนสร้อยสนถามว่าคิดอะไร ทำไมไม่ไปเอารถ ไทยจึงรีบไปเอามอเตอร์ไซค์ขี่มารับสร้อยสน เธอเตือนแซวๆว่าอย่าแว้นนะคะ เดี๋ยวโดนตำรวจจับ ไทยหัวเราะขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปอย่างอารมณ์ดี ขี่ไปแล้วบอกว่าถ้าเร็วไปก็บอกได้นะครับ ไม่ค่ะ เร็วอีกหน่อยก็ได้นะคะ ได้ครับ ถ้าอย่างนั้นคุณจับเอวผมไว้นะสร้อยสนชะงักแต่ก็เอื้อมมือไปแตะเอว ไทยอย่างไม่ค่อยกล้า ไทยหัวเราะและจับมือเธอโอบ รอบเอวตนเองไว้พูดขำ จับแน่นๆได้เลยครับ ผมไม่ได้บ้าจี้ ไทยเร่งความเร็วขึ้นอีก สร้อยสนกอดเอวไทยไว้แน่น เผลอยิ้มออกมาอย่างมีความสุข ไทยยิ่งใกล้ชิดกับสร้อยสนก็ยิ่งรู้สึกสบายใจที่ต่างก็ชอบชีวิตเรียบง่ายติดดินเหมือนกัน เช้าวันรุ่งขึ้นสร้อยสนออกจากบ้านก็แปลกใจเมื่อเห็นไทยนั่งเท่รออยู่บนรถมอเตอร์ไซค์แล้ว ถามว่าหมวดไปไหนมาหรอ ก็มารับคุณสร้อยสนนี่แหละครับ ผมนึกว่าคุณไม่ได้เอารถมา ไปทำงานคงลำบากแย่ พอดีมันเป็นทางผ่านของผมอยู่แล้ว ก็เลยแวะมารับครับสร้อยสนเกรงใจบอกว่าไม่ลำบากเลย ตนเดินไปปากซอยแล้วเรียกแท็กซี่ก็สะดวกดี ไทยว่าเธออุตส่าห์เสียสละเวลาพักผ่อนมาช่วยงานโรงแรมตน มารับแค่วันสองวันไม่ลำบากอะไรเลย ถามว่าทำไมเธอไปเช้าจัง ถ้าตนมาช้ากว่านี้คงไม่เจอ สร้อยสนบอกว่าตนกะจะแวะทานอะไรก่อน ไทยพูดติดตลกว่างั้นก็เป็นลาภปากตนอีกแล้ว ท้องร้องพอดีเลย ได้เลยค่ะ งั้นถึงปากซอยแล้วหมวดเลี้ยวไปทางซ้ายนะคะ เดี๋ยวฉันบอกทางให้ รับรองเจอของอร่อยแน่ ได้ครับ ไทยรับคำเสียงดัง สร้อยสนแอบมองไทยจากข้างหลัง ยิ้มอย่างมีความสุข สร้อยสนพาไทยมานั่งทานโจ๊กร้านริมทาง บอกว่าต้องรอหน่อยแต่รับรองว่าอร่อยจริง หมวดทานแล้วต้องติดใจแน่ๆ ไทยเล่าว่าตนเคยผ่านร้านนี้หลายครั้งแล้วเคยคิดอยากจะลองนั่งทานเหมือนกันสร้อยสนถามว่าแล้วทำไมไม่แวะทานล่ะไทยคิดถึงเหตุการณ์ในอดีตที่มากับสิริโสภาเธอบอกว่าโจ๊กร้านนี้ท่าทางจะอร่อยเพราะผ่านมาทีไรคนแน่นแบบนี้ทุกทีชวนแวะทานกันดูไหมเดี๋ยวตนไปจอดรถริมถนนทางโน้นก็ได้ไม่ต้องนะคะไทยสิริโสภาห้ามเสียงดังไทยบอกว่าเห็นเธอบ่นหิวไม่ใช่เหรอต่อให้หิวแค่ไหนสิก็ทานของข้างถนนแบบนี้ไม่ลงหรอกค่ะ เราไปทานอาหารเช้าที่โรงแรมกันดีกว่านะคะไทยไปเถอะ ก็ได้ครับไทยตอบอย่างเสียดายไทยคิดเพลินจนสร้อยสนถามว่าคิดอะไรอยู่โจ๊กมาแล้วกำลังร้อนๆเลยไทยมองชามโจ๊กดีใจที่มีปาท่องโก๋ด้วยสร้อยสนฉีกปาท่องโก๋ใส่ชามไทย เขามองอย่างชื่นชมกับการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายติดดินของสร้อยสนพอลงมือทานเธอถามว่าอร่อยไหมไทยพูดเลียนแบบโฆษณาว่าเอาสเต็กมาแลกยังไม่ยอมเลยครับ ทัพเห็นเฟื่องระดาเป็นเด็กแต่นับวันเขาก็เห็นเนื้อแท้ของเธอมากขึ้นทั้งเรื่องการทำงานกับลูกแก้วจนลูกแก้วติดแจและเชื่อฟังและการจัดการปัญหาแก้ปัญหาต่างๆรวมทั้งการเรียนรู้พัฒนาตนเองวันนี้ทัพแต่งตัวในชุดวอร์มเตรียมออกมาวิ่งเห็นเฟื่องระดามาในชุดพร้อมวิ่งเหมือนกันถามว่าจะมาวิ่งเหรอเฟื่องระดาตอบกวนๆตามประสาว่าไม่ได้วิ่งแต่จะมายืนสูดอากาศทัพเลยแกล้งปรามาสว่านึกแล้ววัยรุ่นอย่างเงี้ยมีแต่เล่นเกมแต่งชุดกีฬาไว้แค่เซลฟี่อวดกันดูท่าทางเธอไม่น่าจะวิ่งได้ได้ผลเฟื่องระดาฮึด ท้าวิ่งกันสักตั้งไหมดูสิว่าผู้ใหญ่ตัวโตอย่างเขากับเด็กอย่างตนใครจะอึดกว่ากันท้าแล้วออกวิ่งนำไปเลยทับยิ้มที่ยั่วขึ้นเขาวิ่งตามไปอย่างอารมณ์ดีเฟื่องระดาวิ่งไปจนถึงชายหาดอีกมุมหนึ่งจึงหยุดหายใจลึกๆทับมองอย่างแปลกใจที่เธอแข็งแรงกว่าที่ตนคิดเฟื่องระดาบอกว่าตนเป็นนักกีฬาโรงเรียนวิ่งแค่นี้สบายมากเพราะต้องวิ่งทุกวันก่อนซ้อมอยู่แล้ว ที่หาดนี่เองมีวัยรุ่นสี่คนมั่วสุมดื่มกันท่าทางเมาๆเห็นเฟื่องระดาก็ปากเปราะแซวทับเห็นบรรยากาศไม่ดีจึงชวนกลับแต่ไม่ทันกลับวัยรุ่นทั้งเมาหามหื่นก็แสดงความกักขระจะเข้ารวนลามเฟื่องระดาถูกทับจับมือบิดจนร้องไม่เป็นภาษาเพื่อนๆที่เหลือก็พากันรุมเข้ามาคนหนึ่งชักมีดออกมาจะแทงถูกทับเตะมีดกระเด็นแล้วหมุนตัวเตะก้านคอสลบกลางอากาศพวกเด็กกลางกระดูกอ่อนถูกทับเล่นงานแค่เบาๆก็ทิ้งเพื่อนแตกกระเจิง อย่าเพิ่งไปทับตะโกนพวกเราไม่กล้าแล้วค่ะพี่ทั้งสามรีบยกมือไหว้ มาเอาเพื่อนพวกนายไปด้วยทับชี้ไปร่างที่สลบอยู่ทั้งสามกลัวๆกล้าๆเข้าไปช่วยกันลากเพื่อนออกไปอย่างทุลักทุเล เฟื่องระดาเข้ามาถามทัพอย่างลืมตัวว่าเจ็บตรงไหนหรือเปล่าเพราะโดนไปหลายหมัดเหมือนกันทัพบอกว่าไม่หมัดคนเมาไม่เท่าไหร่ขอบใจที่เป็นห่วง ฉันไม่ได้ห่วงก็คุณเจ็บตัวเพราะช่วยฉันฉันก็เลยต้องถามตามมารยาทเฟื่องระดานึกขึ้นได้ตอบกวนๆแก้เขินแล้ววิ่งนำกลับไปเลยทัพยิ้มอย่างเอ็นดูแล้ววิ่งตามไปอย่างอารมณ์ดี เมื่อคืนอ่อยทัพไม่สำเร็จวันนี้มนทิลาตื่นแต่เช้าหมายสารต่อเดินไปเจอลูกแก้วกับสร้อยทองถามลูกแก้วว่าเห็นคุณพ่อไหมลูกแก้วยังไม่เห็นก็หันไปถามพนักงานที่เดินผ่านมาว่าเห็นคุณทัพไหมพนักงานบอกว่าท่านไปวิ่งออกกำลังกายที่ชายหาดสร้อยทองโพร่งว่าทำไมใจตรงกับระดาเลยนะเนี่ยมนทิลามองควับถามว่าหมายความว่ายังไงสร้อยทองเล่นต่ออย่างสนุกว่าก็ยายระดาไปวิ่งออกกำลังกายตั้งแต่เช้าเหมือนกันเอ๊ะหรือว่าสองคนนั่นนัดกันไว้ไม่มีทางฉันรู้จักทัพมานานเขาชอบวิ่งคนเดียวค่ะมนทิลาสวนทันควันพอดีทัพกับเฟื่องระดาวิ่งเหยาะๆเข้ามาทัพถามว่ามาทำอะไรกันตรงนี้หรือมาเดินเล่นกันสร้อยทองชิงตอบว่าจะไปทานอาหารเช้าถามนำว่านี่คุณทัพไปวิ่งกับระดามาหรอคะ ครับเออผมขอตัวไปอาบน้ำแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะรีบตามไปสมทบลูบหัวลูกแก้วและเดินไประดาก็ไปอาบน้ำก่อนสิจ๊ะสร้อยทองชงเนียนๆพอระดาไปเห็นมนทิรายืนอึ้งไม่พอใจก็พูดเหน็บลอยๆบางครั้งรู้จักมานานแต่ก็อาจจะไม่รู้ใจเขาจริงๆก็ได้นะคะไปจ้ะลูกแก้ว ทายทานโจ๊กแล้วขอบคุณสร้อยสนสำหรับอาหารมื้อเช้าที่อร่อยสร้อยสนติงว่าแต่ดูหมวดทานเหมือนจะไม่ค่อยอร่อยท่าทางเครียดๆถามว่าหมวดยังไม่ได้เคลียร์กับแฟนอีกเหรอไทยว่าไม่รู้จะเคลียร์ยังไงเธอแนะให้โทรไปง้อไทยบอกว่าโทรไปก็คงไม่รับตนรู้นิสัยเขาดีสร้อยสนถามว่าหมวดโทรไปแล้วเหรอไทยบอกว่ายังแล้วจะรู้ได้ยังไงล่ะคะคิดเองเออเองอยู่แบบเนี้ยบางทีแฟนหมวดเธออาจจะกำลังรอให้หมวดโทรไปง้ออยู่ก็ได้นะคะไทยพยักหน้าแต่พอโทรไปสิริโสภาเห็นเป็นสายของไทยก็วางโทรศัพท์ลงพึมพำอย่างลำพองในที่สุดคุณก็ต้องโทรมาง้อฉันโถเอ้ยนึกว่าจะแน่แค่ไหนสร้อยสนบอกไทยว่าแบบนี้ต้องบุกถึงบ้านเลยยังไงต้องได้เจอตัวปล่อยไว้นานๆไม่ดีแน่ไทยถามว่าทำไมเธออยากให้ตนดีกันสร้อยสนบอกว่าเพราะตนเป็นต้นเหตุให้สองคนทะเลาะกันไทยจึงตกลงเพื่อให้เธอสบายใจได้เรื่องยังไงแล้วจะส่งข่าวต้องอย่างนี้สิคะขอให้สำเร็จนะคะหมวดไทยพยักหน้าแล้วออกรถไปสร้อยสนยิ้มมองตามพอรถลับตาก็กลับสู่ความรู้สึกของตนเองเปลี่ยนเป็นเศร้าเดินเข้าข้างใน ที่โต๊ะอาหารเช้าในโรงแรมมนทิลาลูกแก้วกับสร้อยทองนั่งทานกันเงียบๆครู่หนึ่งทัพเดินเข้ามาเห็นเฟื่องระดาเดินมาพอดีจึงหยุดรอเดินเข้าไปพร้อมกันแหมมาพร้อมกันอีกแล้วนะสองคนเนี้ยถ้าจะใจตรงกันว่าไหมคะคุณมนทิราสร้อยทองแกล้งพูดยิ้มเต็มหน้ามนทิราหางตาใสอย่างไม่พอใจแต่ไม่พูดอะไรสร้อยทองทำตัวเป็นไม้เหมือใบเมากับมนทิรา คอยค่อนแคะแซะเหน็บตลอดเวลามนทิลารักษาชั้นเชิงไม่ตอบโต้ทั้งที่เคืองมากคิดหาทางสลัดให้พ้นจากสร้อยทองชวนทัพหลังอาหารพาลูกแก้วไปทำบุญกันถือโอกาสทำบุญให้วันด้วย ทัพเห็นด้วยลูกแก้วชวนพิรดาไปด้วยกันมนทิลาพยายามอ้างว่าครูของลูกแก้วคงไม่สะดวกใจเพราะไม่รู้จักกันให้ครูพักดีกว่าอุ๊ยไปทำบุญถึงไม่รู้จักก็ทำได้ค่ะดีเลยจะได้ถือโอกาสทำให้คุณเฟื่องด้วยสร้อยทองแทรกขึ้นอย่างกระตือรือร้นทัพเลยชวนไปด้วยกันหมดนี่เลยสร้อยทองยิ้มอย่างสมใจมนทิลาหน้าตึงพูดไม่ออกเฟื่องระดาฟังผู้ใหญ่ทั้งสองจิกเหน็บกันหน้านิ่งแต่ไม่ค่อยสบายใจนัก สร้อยทองพาเฟื่องระดากลับไปเปลี่ยนชุดเพื่อไปทำบุญแต่เฟื่องระดากลับเฉยบอกว่าไม่อยากไปเพราะมนทิลาไม่อยากให้เราไปด้วยเราจะไปเป็นก้างขวางคอเขาทำไม สร้อยทองว่ายิ่งไม่อยากให้ไปก็ยิ่งต้องไปด่าว่าผู้หญิงหน้าด้านวางท่าเป็นเจ้าเข้าเจ้าของทั้งที่ทัพไม่ได้ชอบเฟื่องระดาติงว่าเขาอาจชอบก็ได้ตนยังเคยเจอเขาไปไหนมาไหนด้วยกันเลยสร้อยทองเบ้หน้าบอกว่าผู้หญิงตามตื้อต่างหากเชื่อว่าคนอย่างทัพใครๆก็อยากได้แล้วทั้งหว่านล้อมและฉุดเฟื่องระดาให้ลุกขึ้นแต่งตัวจนได้เฟื่องระดาจำต้องทำตามทั้งที่ฝืนใจเมื่อถวายสังฆทานเสร็จทัพมนทิลาและลูกแก้วก็พากันไปกรวดน้ำเหมือนครอบครัวพ่อแม่ลูกสร้อยทองหมั่นไส้มากเฟื่องระดาจึงชวนไปกรวดน้ำอีกด้านหนึ่งตัดปัญหาเสียสร้อยทองจะไปเสี่ยงเซียมซีเฟื่องระดาไม่ชอบเสี่ยงเซียมซีให้น้าสร้อยไปคนเดียว แล้วเดี๋ยวเราค่อยเจอกันเฟื่องระดาเดินไปเห็นหลวงพ่อกำลังพรมน้ำมนต์ให้คนมาทำบุญ จึงเข้าไปขอรับน้ำมนต์ด้วยทัพเดินมาเห็นเฟื่องระดาไปรับน้ำมนต์ก็หยุดมองหลวงพ่อเห็นจึงเรียกให้เข้ามารับน้ำมนต์ด้วยจะได้เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตทัพเข้าไปนั่งข้างเฟื่องระดาเธอพยายามจะลุกหนีแต่หลวงพ่อกำลังพรมน้ำมนต์จึงต้องนั่งรับน้ำมนต์อย่างสำรวมสร้อยทองเสี่ยงเซียมซีแล้วเดินกลับมามองหาเฟื่องระดาเจอมนทิลากับลูกแก้วพอดีมนทิลาถามว่าเห็นคุณทัพไหมลูกแก้วเห็นทัพกับเฟื่องระดารับน้ำมนต์อยู่พอดีร้องบอกและชี้ให้ดูมนทิลารีบเดินไปหาทัพปล่อยให้ลูกแก้ววิ่งตามเธอตัดพ้อทัพว่าจะมารับน้ำมนต์ก็ไม่บอกทัพบอกว่าเห็นเธอกำลังเชลฟี่กันสนุกเลยไม่อยากขัดจังหวะตนแค่มาเดินเล่นพอดีหลวงพ่อท่านเรียกมนทิลาถามว่าจะไปไหนต่อลูกแก้วบอกว่ากลับเถอะตนง่วงแล้วทัพเลยอุ้มลูกแก้วพากลับมนทิลาจะเดินตามไปแต่ยังอดหันปรามเย้ยสร้อยทองไม่ได้ว่าฉันลืมบอกคุณไปอย่างหนึ่งฉันรู้จักทัพมาเป็นสิบสิบปีเขาไม่นิยมกินเด็กหรอกค่ะถ้าคุณสร้อยทองคิดอะไรไว้ก็เลิกคิดเถอะค่ะเสียเวลาเปล่าๆเฟื่องระดาฟังแล้วมองสร้อยทองอย่างสงสัย จนกลับถึงห้องนอนจึงถามว่าที่มนทิลาพูดหมายความว่ายังไงแล้วยังมองตนแปลกๆด้วยน้าไม่ได้พูดอะไรเลยเยนี่ถ้าจะร้อนตัวระดาก็เห็นว่าเขาอยากจะจับคุณทัพจนเนื้อตัวสั่นคงไม่พอใจที่คุณทัพพาพวกเราไปด้วยนะสิเลยพยายามพูดกันท่าอย่าไปสนใจเลยเฟื่องระดาถามว่าเด็กที่มนทิลาพูดมาหมายถึงตนใช่ไหม สร้อยทองตัดบทว่าอย่าไปสนใจเลย ตนจะไปเอนหลังหน่อย ถามว่าบ่ายเนี้ยเธอจะทำอะไร ระดาว่าจะไปเดินเล่นค่ะ เฟื่องระดาตอบไม่ค่อยสบายใจ สร้อยทองพยักหน้าแล้วเข้าห้องนอนไป ทับอุ้มลูกแก้วเข้าห้องนอนของมนทิลา ลูกแก้วตื่นเต้นบอกว่าห้องน้ำมนต์กว้างกว่าห้องลูกแก้วอีก ถามว่าลูกแก้วนอนที่นี่ได้ไหม มนทิลาบอกว่าได้เลย ทับจึงขอออกไปก่อน พอทับออกไป มนทิลาประหลอให้ลูกแก้วนอนก่อน ตนขอตัวไปข้างนอกก่อน ลูกแก้วไม่ยอมบอกว่าตนอยากฟังน้ำมนต์เล่านิทาน มนทิลาขอเอาไว้เล่าตอนกลางคืน แต่ลูกแก้วอยากฟังตอนนี้ เธอพยายามข่มความรำคาญ พยักหน้ารับ